บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มาเลและปีศาจ คิงมูบินขึ้นไปโดยตรงและในขณะนั้นฝ่ามือของเขาก็เต็มไปด้วยพลังแล้ว ฝ่ามือกระทบหน้าอกของสัตว์ประหลาด และทันใดนั้นเสื้อของเขาก็ขาดเผยให้เห็นต้นแบบของเขา ฉันเห็นเขาหน้าดำหูแดงลำตัวสั้นและแข็งแรงปากและเขี้ยวสีฟ้าท่าทางนี้ทำให้ชาวฉินโกลสะอาดหมดจดในทันที มันแสดงรูปลักษณ์ดั้งเดิมจากนั้นก็โกรธจัดและกระโดดขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งคิงมูรู้สึกบางอย่างผิดปกติโดยบอกว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่เมื่อเขาเข้าสู่โลกที่เบ่งบานนี้ เขาไม่เคยรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์เลย แม้ว่าเขาจะไม่เคยเดินทางไกลแต่เขาก็ยังอ่านม้วนหนังสือโบราณในทะเลจีนตะวันออกอีกด้วย การตกแต่งบนถนนสายนี้ล้วนเป็นรูปของตระกูล ดับเบิลยู แม้ว่าตระกูล ดับเบิลยู หรือแม้แต่กลุ่มปีศาจจำนวนมากก็ตาม แต่มันก็คุกรุ่นอยู่จริงๆ คุณเป็นใครคุณช่วยแสดงต้นแบบให้ฉันดูได้ไหม คิงมูปรบมือและไม่ได้ถือว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นอะไรเลย พวกเขาทั้งหมดกล่าวว่าเผ่าปีศาจน่าเกลียดอย่างยิ่ง และกลุ่มที่สวยงามก็สวยงามมากเช่นกัน ทำไมเจ้าตัวน่าเกลียดตัวนี้ถึงตามทันล่ะ ฉันสามารถเป็นคนแบบไหนได้คนที่คุณไม่สามารถจ่ายได้ คุณเคยได้ยินมานานแล้วเกี่ยวกับความวุ่นวายของกลุ่มปีศาจของคุณ และคุณไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดของคุณ คุณจะทำอะไรในเว็บไซต์ของตระกูล ดับเบิลยู สัตว์ประหลาดที่มีเขี้ยวหน้าเขียวยาวพูดภาษามนุษย์ได้ แต่มันดูแปลกมากผู้ไร้ความปราณีและเสียที่อยู่เบื้องหลังคิงมูได้เข้าสู่ภาวะตื่นตัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเจ้าชายของเขาเองจะไม่ธรรมดา แต่ตัวตนของเจ้าชายนั้นสีทองและเขาก็ไม่ผิดสักหน่อย มันเป็นเรื่องใหญ่แต่วันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าปีศาจของเราแข็งแกร่งแค่ไหน สัตว์ประหลาดบอกว่าเขาโยนมันทิ้ง โดยอาศัยร่างกายอันใหญ่โตของเขา วิ่งไปรอบๆมันยังคงคล่องแคล่วแต่ไม่มีกฎเกณฑ์คิงมูและพวกเขาสามารถหลบได้ก่อนเท่านั้น จริงๆแล้วแค่ลองดูว่าสัตว์ประหลาดจะใหญ่แค่ไหน อยู่ตรงหน้าเขา หลังจากยืนยันวิธีการใช้ร่างกายของเขาแล้ว ฉินมู่ก็หยิบแส้เมฆแส้หนึ่งอันแส้สองอันออกมาและแส้ก็ถูกปั๊มลงบนเนื้อของสัตว์ประหลาดจริงๆฉินมู่พลิกตัวและกระแทกและทันใดนั้นบาดแผลก็แอตกออกเลือดสีแดงสดระเบิดออกมาทำให้ชิงโหลวอที่ถูกทำลายไปชั่วขณะนี้เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดเล็กน้อย คิงมูต้องการใช้โอกาสนี้ทำลายมันแต่เห็นร่างที่คุ้นเคยบินลงมาเซี่ยเนียวและช้าๆ ฉินเสวียน ทำไมคุณถึงมาที่นี่ คิงมูไม่ได้มองคนอื่นที่นี่คือคินเอ็กโอนที่เพิ่งแยกทางกันเขาคิดว่าเขาไม่ได้เห็นมันมานานแล้ว นี่เป็นเรื่องยาวแต่แค่เชิญชวนเซียนอยู่ให้แสดงความเมตตา คิงมูไม่เห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้วิ่งอาละวาด ดังนั้นเขาจะยิงเผ่าอสูรผสมกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นจะไม่ทำอะไรดีอย่างแน่นอน นี่เป็นข้อควรระวังด้วย ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดก็ลุกขึ้นยืนและทะลุหน้าต่างโดยใช้โอกาสที่จะพูดและหายตัวไปในทันที ชินเสวียนพาพวกเขาไปที่ฐานของเขา หลังจากที่เขาออกมาจากภูเขาเขาก็มาที่ตระกูล ดับเบิลยู อย่างรวดเร็วโดยคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ก็ได้รู้ว่าช่องว่างระหว่างตระกูล ดับเบิลยู และเผ่าปีศาจมันลึกอยู่แล้ว เซียนหยู คิงมูได้ยินคินเอ็กโอนเรียกเขาว่าเซียเนียวและรู้สึกไม่สบายใจจริงๆเขาบล็อกอย่างรวดเร็วและพูดว่า เดี๋ยวก่อนทุกคนก็เป็นคนรู้จักเก่าเช่นกัน คุณมีคุณสมบัติที่ลึกกว่าของฉัน อย่าเรียกเซียนหยูเซียนหยูฉินมู่สบายดีการเรียกชื่อคิงมูโดยตรงนี้ถือเป็นการดูหมิ่นคินเอ็กโอนจริงๆตอนนี้เป็นเพราะคิงมูมีหมายเลขประจำตัวของเขาเองและไม่สามารถรบกวนมากเกินไปได้ ขอองอ มันไม่เหมาะสมมาจับคู่กับเพื่อนๆกันเถอะแล้วว่าจะสะดวกกว่าสำหรับฉัน คิงมูมองไปที่สิ่งที่คินเอ็กโอนปฏิเสธโดยสิ้นเชิงแม้ว่ามันจะน่าอายเล็กน้อยแต่เมื่อเขาจำได้ว่าเขาโทรหาพ่อของเขามาก่อน เขาอาจคิดว่าเขาเป็นพ่อของเขาดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะเป็นกันเองกับตัวเองมากเกินไป แต่คิงมูไม่ได้ทำจริงๆเข้าใจว่าเขาดูเหมือนพ่อของเขาตั้งแต่อายุยังน้อยแค่ไหน เอาละในเมื่อเซียนหยูพูดเช่นนั้นฉันก็ทำได้แต่เชื่อฟังเท่านั้น คินมูนั่งลงด้วยกันหลังจากเสร็จสิ้นการทักทายเซียนเนียวทำไมคุณถึงหยุดไม่ให้ฉันฆ่าสัตว์ประหลาดเมื่อกี้นี้คุณไม่รู้ว่าในตอนแรกเขาหยิ่งแค่ไหนและนี่คือสถานที่ของชาว ดับเบิลยู ต่อหน้าพวกเขาที่นั่นจะมีการรบมากมายทั้งเล็กและใหญ่และครั้งนี้เขาแอบเข้าไปมันคงจะไม่เกะกะ แม้ว่าคินมูจะอาศัยอยู่ห่างไกลจากทะเลจีนตะวันออกแต่เขาค่อนข้างได้รับความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆภายนอกและพ่อและลุงของเขาจะพูดสองสามคำเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน โอ้ปรากฏว่าเซี่ยเนียวรู้ว่ากลุ่มปีศาจไม่เป็นระเบียบที่จริงแล้วฉันเพิ่งหยุดคุณเพียงเพราะกลุ่มปีศาจเพิ่งเปลี่ยนอีกครั้งตระกูล ดับเบิลยู ลึกลับและทรงพลังมาโดยตลอดพวกเขาโลภพลังของตระกูล ดับเบิลยู ในอีกวันหรือสองวัน ถ้าคุณเพิ่งฆ่าสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาก็โอเคมันเป็นเจ้าชายแห่งเผ่าปีศาจและเผ่าปีศาจก็กังวลว่าไม่มีเหตุผลที่จะบุกโจมตีมันถ้าเจ้าชายแห่งเผ่าปีศาจตายจะไม่มันไม่ได้ปลุกเร้าสาธารณชนให้ขุ่นเคืองและทำเป็นอินทรียอมรับได้ไหม คินเอ็กโอนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาว ดับเบิลยู ในช่วงปีแรกๆของเขาในเวลาว่างเขามักจะดื่มชาแอและเล่นหมากรุกกับจูมังแม้ว่าพวกเขาจะทรงพลังแต่ก็มีประชากรน้อยเพราะพลังอันทรงพลังนี้เผ่าอสูรนั้นก้าวร้าวมากและโดยธรรมชาติแล้วไม่สามารถต่อกรได้ เมื่อเซี่ยได้ยินสิ่งนี้เขาก็จำท่าทางที่น่าขยะแขยงของสัตว์ประหลาดได้จากนั้นเขาก็มองไปที่เจ้าชายของเขาและส่ายหัวโดยไม่รู้ตัวพวกเขาทั้งสองเป็นเจ้าชายและรูปลักษณ์ของเชื้อชาติที่แตกต่างกันก็ค่อนข้างแตกต่างกันมากบทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกความท้อแท้สิ่งที่น่าขยะแขยงนั้นยังเป็นเจ้าชายอยู่เหรอโชคดีที่เซียนอยู่มาทันเวลาไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่อยากรักษาชีวิตของเขาไว้จริงๆคินมูหยิบกาน้ำชาขึ้นมาและคินเอ็กโอนดูเหมือนสุภาพบุรุษสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่ก็หรูหรามากเช่นกันฉินซวนเพียงยิ้มเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเขา แม้ว่าคินมูจะไม่สามารถหยิ่งได้แต่ตอนนี้ฉันเห็นอีกครั้งว่าแม้ว่าจะเป็นการกลับชาติมาเกิดแต่อารมณ์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แบบเดียวกับที่พ่อกล้าพูดและกล้าทำและไม่มีใครอยู่ในสายตาของทุน เดิมทีเซี่ยเนียวเป็นเจ้าชายแห่งทะเลจีนตะวันออกและมีเรื่องสำคัญอยู่ขณะนี้ชาว ดับเบิลยู ตกอยู่ในความสับสนอลหม่านจึงไม่เหมาะที่จะอยู่เป็นเวลานานโปรดปล่อยเซี่ยเนียวอย่างรวดเร็ว ตอนนี้คินมูยังไม่ตื่นด้วยตัวมันเองและมานาไม่สามารถเทียบได้กับช่วงเวลานั้นก่อนที่คินมูจะกลับชาติมาเกิดคินเอ็กโอนได้รับการดูแลจากเขาตอนนี้คินมูไม่อยู่ในสภาพที่ดีคินเอ็กโอนก็ต้องดูแลเขาให้ดีด้วย คินมูเพิ่งได้ยินคินเอ็กโอนสั้นๆและเขาก็มีความสนใจอย่างมากแล้วเขามักจะอ่านสงครามที่น่าสยดสยองจากม้วนหนังสือโบราณอยู่เสมอตอนนี้มันเป็นไปได้ที่จะเห็นด้วยตาของเขาเองหรือมีส่วนร่วมด้วยตนเองในที่สุดเขาจะพลาดได้อย่างไร โอกาสนี้คำพูดของเซี่ยเนียวนั้นไม่ดีคุณพ่อแวงคอยสั่งสอนฉันมาตลอดว่าการชักมีดและช่วยเหลือซึ่งกันแอและกันนั้นยากแค่ไหนคุณและฉันมีชะตากรรมที่ภูเขาหัวกูโอตอนนี้เซี่ยเนียวเผชิญกับเรื่องที่ยากลำบากเช่นนี้ฉันจะรู้ได้อย่างไรที่ฉันยังหลบหนีนั่นเป็นเรื่องเล็กที่คนทำกันเซี่ยติดตามคินมูมาตั้งแต่เด็กและทันทีที่เขาได้ยินคำพูดมากมายจากความยิ่งใหญ่ของเขาเหงื่อเย็นก็เริ่มไหลออกมาและดูเหมือนว่าเจ้าชายของเขาจะต้องอยู่นานกว่านี้ ชินซวนสรุปว่ามันผ่านไปแล้ว สามพัน ปีจริงๆขณะนั้นผู้บริสุทธิ์กล่าวว่าบิดาจะตื่นขึ้นในวันที่เขากลับชาติมาเกิดในอีก สามพัน ปีข้างหน้าแม้ว่าครั้งนี้จะอันตรายอย่างยิ่งแต่ไม่มีใครรู้ว่าคินมูจะตื่นขึ้นมาอย่างไรในช่วงเวลาอันตรายเช่นนี้ฉินเสวียนไม่กล้าปล่อยเขาไป โชคดีฉันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเซียนหยูหากคุณมีเซียนหยูอยู่รอบๆคุณจะสามารถทำลายกลุ่มปีศาจได้ในครั้งนี้วันนี้คุณจะพักผ่อนในคฤหาสน์ของฉันพรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปพบซูหอวู่หมิง คิงมูเพิ่งออกจากลานบ้านและเซี่ยพูดอย่างกังวลเจ้าชายเจ้าชายเราไปทะเลจีนใต้ตามคำสั่งของราชามังกรเราอยู่ที่ภูเขาหัวกูโอมาเป็นเวลานานแล้วและตอนนี้ ดับเบิลยู และเยาน่าจะเป็นเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นคุณไม่ปลอดภัยที่นี่ถ้าคุณมีสามคน ชินมู่บีบคำสาปจนไม่สามารถพูดคำพูดทั้งหมดของเขาได้อีกต่อไป ฉันบอกว่าคุณทำงานนี้ดีขึ้นเรื่อยๆคุณเป็นเจ้านายหรือฉัน ผู้โหดเหี้ยมสามารถรู้ได้ว่าเจ้าชายของเขาโกรธแค่ไหน เขายังรู้ด้วยว่าคิงมูเป็นคนดื้อรั้นมาโดยตลอดแม้ว่าตอนนี้ราชามังกรผู้เฒ่าก็ไม่มีประโยชน์ที่นี่ องค์ชายโดยปกติแล้วเราไม่กล้าแค่เป็นห่วงท่าน คิงมูไม่สามารถฟังสิ่งที่พวกเขาพูดได้ แต่รู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตที่ไม่รู้จัก เมื่อไรฉันจะทำให้เธอต้องกังวล มั่นใจได้แค่ดูความตื่นเต้นก็ไม่มีใครอยากเข้ามาแทรกแซงจริงๆ ในตอนกลางคืนฉินมู่รู้สึกน่าเบื่อมาก และสัมผัสเกล็ดที่วิญญาณทิ้งไว้จากกระเป๋าโดยไม่ได้ตั้งใจ เด็กบอกว่าเทพมากเขาไม่รู้ว่ามันใช้ง่ายจริงหรือ เขาเรียกหลิงหลิงที่ตาชั่งแล้วมองไปรอบๆโดยไม่เห็นเงาของหลิงหลิงอยู่พักหนึ่ง เขานั่งด้วยความโกรธบนม้านั่งหินในลานบ้าน เด็กคนนี้ยังบ้วนอยู่แต่เพียงเพื่อหนี ใครจะกล้าตบหน้าเธอละเมื่อคืนฉันดื่มมากเกินไปแล้วอาการเมาค้างก็ไม่ตื่น เลยมาที่นี่วิ่งผิดทาง คิงมูคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งแปลกๆในใจของเขาแต่เมื่อวิญญาณปรากฏขึ้นเขาก็มีความสุขมากและความไม่พอใจก็หายไปทันที ดูเหมือนนะว่าหลังจากออกจากภูเขาหัวกูโอแล้วชีวิตของคุณก็ชุ่มชื่นมาก หลิงเหอรีบโค้งมือ นี่คือพรทั้งหมดที่จินเซียนมอบให้ ฉันคิดว่าคุณขอให้ฉันมาดังนั้นฉันจึงต้องต่อสู้ทันทีฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณโทรหาฉันเพื่อดื่มชา หลิงพูดแล้วหยิบถ้วยน้ำชาขึ้นมาคิงมูแตะตาชั่งในมือของเขา ฉันไม่ได้ล้มลงถึงจุดที่ต้องการตัวช่วยในการต่อสู้ ฉันเรียกคุณมาเพื่อทดสอบมันไม่ดีสำหรับคุณเหรอ เกล็ดที่ถืออยู่ในมือของคิงมูเป็นผลมาจากครั้งสุดท้ายที่วิญญาณหลั่งผิวหนัง มันมีค่ามากแม้ว่าคิงมูเกือบจะฆ่าตัวตายแต่วิญญาณยังคงถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณ ดังนั้นเขาจึงมอบสิ่งสำคัญเช่นนี้ให้กับเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลือดของเขาจะไร้ประโยชน์ โอ้คุณได้ทดสอบแล้วตอนนี้ใช้งานได้ แล้วฉันจะเกษียณก่อน รออ คิงมูชี้นิ้วไปที่โต๊ะและกลายเป็นเหยือกไวน์ บางทีอาจเป็นเพราะคืนนี้พระจันทร์กลมเกินไป ฉันจึงอยากดื่มเป็นพิเศษหากพวกเขากำลังมองหาเซี่ยพวกเขาจะต้องจู้จี้อีกครั้งไม่ฉินซวนรู้สึกถึงความห่างไกลอีกครั้ง ตอนนี้เขาอยากมาและเขาพูดได้โดยไม่เว้นระยะห่าง นั่งลงแล้วดื่มกับฉันหน่อยสิ เขาชอบดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุดไวน์นี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเขา ฉันได้ยินมาว่าเผ่าปีศาจจะสู้กับเผ่าแม่มดเหรอ คิงมูเงยหน้าขึ้นมอง คุณรู้ได้อย่างไรหลังจากที่ออกมาจากภูเขาหัวกูโอข่าวก็ได้รับแจ้งมาก ในความเป็นจริงคิงมูมีความอยากรู้อยากเห็นมากมายแต่เนื่องจากพ่อของเขาเป็นลูกชายคนโตและเป็นลูกที่เกิดมาจากเขา ฉินมู่จึงเป็นที่รักของเขาเป็นพิเศษ และโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากทะเลจีนตะวันออก จะต้องวนอยู่ในทะเลจีนตะวันออก บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด น้ำโคลนที่เลอะเทอะ แม้ว่าฉันจะไม่ได้ออกมาจากภูเขาหัวกูโอแต่ข่าวของฉันก็รู้ดีจริงเซียนแม้ว่าคุณจะยอดเยี่ยมแต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ผสมน้ำโคลนแม้ว่าเซียและความโหดเหี้ยมตอนนี้งูตัวน้อยจะต้องชี้นิ้วไปที่ตัวเอง ฉินมู่ก็ค่อยๆก่อให้เกิดความเย่อหยิ่งซึ่งได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายพันปี แต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการเลี้ยงดูในทะเลจีนตะวันออก จะเสียเปล่า พูดจาชัดเจนและไม่ชัดเจนระวังฉันอารมณ์เสียทุบตีคุณไม่ดีแน่ การแสดงออกของคิงมูขู่ด้วยสีหน้าว่างเปล่าแต่เขาวางหม้อไวน์ลงทันทีและทำให้ปากแห้ง จินเซียนคุณรู้ไหมว่าจักรพรรดิปีศาจโบราณ มกุฎราชกุมารตะวันออกซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลแรกภายใต้นักบุญ ประสูติที่ตาซ้ายของปังกูในดวงตะวันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตระกูลปีศาจมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก แม้ว่าตระกูล ดับเบิลยู จะมีบรรพบุรุษและแม่มด สิบสอง คน แต่ว่ากันว่าจักรพรรดิปีศาจได้ค้นพบวิธีการยับยั้งชั่งใจแล้ว และสงครามครั้งนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อสงครามจะทำให้โลกสะดุ้งไม้นอกสนามรบจะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเป็นอมตะระดับทองตั้งแต่อายุยังน้อย หากคุณฝึกฝนได้ดีนักบุญก็ไม่เลวทำไมคุณต้องทำลายเส้นทางของคุณเอง หลิงรู้สึกว่ามันเป็นเพราะความดีของเขาเองที่เขาพูดด้วยความรู้สึกที่ดีที่สุด แต่ฉินมู่ไม่ได้ยินแม้แต่คำพูด แต่กลับมีเสียงที่หนักแน่นในใจบอกให้เขาอยู่ที่นี่และเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ หลิงกล่าวว่าหลังจากที่คินมูพูดมากมายเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเองและเหมาเหมา เขาก็ตกตะลึงแต่เขารู้สึกพูดไม่ออกเล็กน้อย ฉันบอกว่าจิงเซียนคุณฟังฉันหรือเปล่า รีบไปก่อน ถ้าฉันพูดสิ่งที่คุณพูดฉันก็ไม่สามารถออกไปได้อีกต่อไป สงครามจะหายากพอที่จะรวมไว้ในหนังสือโบราณได้อย่างไร คุณสามารถไปกับฉันอย่างใจเย็นเพื่อดื่มถ้าคุณกลัวก็กลับไปทันที เป็นไปได้เกรงว่าคุณจะขาดแขนที่นี่โทษฉันถ้าฉันขาหัก เมื่อมองดูเขาอย่างแน่วแน่เขาก็รู้ว่าการพูดอะไรอย่างอื่นไม่มีประโยชน์ เพียงแต่เขาตั้งใจมากจอนมีความคิดอยากจะอยู่ที่นี่ด้วย เขาดื่มไวน์ไปหลายแก้วอย่างรวดเร็ว ไม่สำคัญหรอก ต้องมีคนอื่นมาแก้ไขข้อเสนอดังกล่าว คินมูและลิงดื่มมันอย่างเต็มที่ดังนั้นเมื่อคินเอ็กโอนมาถึงคินมูคินมูยังคงหมดสติอยู่บนเตียงเอ็กเกียฮีและรัตเลสรู้จักคินเอ็กโอนต่อหน้าเขาตัวตนที่โดดเด่นของเขาฉันตอบตกลงเมื่อวานนี้ ผู้ที่ต้องการไปเยี่ยมซู ดับเบิลยู ด้วยกันแต่ตอนนี้เจ้าชายของพวกเขามีคุณธรรม พวกเขาก็มองตาของคินเอ็กโอนเช่นกัน ในอดีตคินมูเกะไม่เคยเมาขนาดนี้มาก่อนเขาปรากฏตัวอย่างไร้ที่ติอยู่เสมอ สิ่งที่เขาทำล้วนไม่อาจคาดเดาได้ ตอนนี้เขากลับชาติมาเกิดแล้วมีสัมผัสของมนุษย์มากมายการปรากฏตัวนี้ทำให้คินเอ็กโอนรู้สึกแปลกและพึงพอใจ เขารู้ว่าพ่อของเขาเป็นปราชญ์ไม่เหมือนนักบุญทั่วไปแต่เส้นทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ยาวไกลไร้ขอบเขตนี้จะต้องประดับประดาด้วยวันที่ไร้ความกังวลเช่นนั้น ไม่เช่นนั้นการใช้ชีวิตเพื่อเส้นทางของโลกนั้นหนักเกินไป ปราชญ์องค์รัชทายาทของเราดื่มมากเกินไปเมื่อคืนนี้ และไม่มีทีท่าว่าจะตื่นหลังจากโทรมาหลายครั้ง คุณก็ไม่มีอะไรทำ เซี่ยเหอกล่าวโดยไม่กล้าดำเนินการต่อ ฉินเสวียนหันหน้าหนีจากพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถมองเห็นสีหน้าของฉินเสวียนได้ชัดเจนเช่นกัน ฉินเสวียนหันกลับมาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของเขา ไม่เป็นไรให้เขานอนเถอะไม่สำคัญหรอกเมื่อปู่ของคุณตื่นให้เขามาที่ห้องนอนของฉันถ้าคุณหิวก็จะมีขนมอยู่เสมอ ในครัวก็ไปเอาเองสิ คินเอ็กโอนออกจากห้องหลังจากพูดรอยยิ้มที่ใกล้ชิดของคินเอ็กโอนทำให้เอ็กเกียฮีรู้สึกเหมือนเป็นสายลมในฤดูใบไม้ผลิ เมื่อเห็นเขาเช่นนี้เขาก็รู้ว่าทำไมคนอื่นถึงเป็นนักบุญของจิงเซียน เนื่องจากนักบุญมีความสามารถตามธรรมชาติที่จะรองรับไปชวน ฉินเสวียนจึงไม่แสดงท่าทีไม่พอใจเพียงเพราะความโหดเหี้ยม สันนิษฐานว่าเจ้าชายในครอบครัวของเขาหยาบคาย และนักบุญไม่สนใจเรื่องนี้ คินมูหลับไปจนดึกในด้านหนึ่งเซี่ยไม่กล้าโทรหาง่ายๆแต่ในทางกลับกันเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถบอกคินมูได้ทันเวลาตามที่คินเอ็กโอนหมายถึงดังนั้นเขาจึงคอยเฝ้าดูเตียง ฉินมู่ลุกขึ้นนั่งพร้อมกับปลาคาร์ฟและทำให้เซี่ยเหอตกใจฉินมู่ยืดเอวขี้เกียจแล้วหาวอย่างมีความสุขมากการนอนหลับครั้งนี้พยายามทำให้ดีที่สุดเซี่ยรีบวิ่งไปในหม้อน้ำแล้วเข้ามาหลังจากรอการทำความสะอาดเขาก็รีบบอกคินมูเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ฉินมู่โยนผ้าเช็ดตัวลงน้ำโดยตรงหลังจากได้ยินแล้วพูดในขณะที่สวมรองเท้าเซียนอยู่ตกลงว่าตอนนี้เขามาหาเขาเป็นการส่วนตัวแล้วคุณยังปลุกฉันไหม อัญญประกาศคู่ฉินมู่เล่ยอมาถึงประตูอย่างรวดเร็วเปิดประตูแล้วรีบออกไปเหลือเพียงใบหน้าของเซี่ยเหอตอนนี้ลำคอของเขาตะโกนและเขาก็มีลมแรงและฝนตกอย่างโหดเหี้ยมอยู่พักหนึ่งฉินมู่ไม่ได้ตั้งใจจะตื่นเรื่องนี้จะตำหนิพวกเขาไม่ได้ว่าไม่สนุก องค์ชายรอก่อนข้าจะตามไปห้องของคินเอ็กโอนหลับตาและเลี้ยงดูตัวเองเพียงเพื่อได้ยินลมพัดผ่านประตูเขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเซียนอยู่ฉันเขินอายมากเมื่อวานฉันดื่มกับหลิงไปสองสามแก้วแต่ฉันก็ไม่เข้าใจวันนี้ชายสับสนของฉันไม่โทรหาฉันฉันจะไม่ชดเชยคุณที่นี่ ชินซวนลืมตาขึ้นและเห็นผิวที่แดงก่ำของเขาและคงจะเป็นการนอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ไม่เป็นไรวันนี้จูมังไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์สงครามวิวาและการแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วบรรพบุรุษและพระทั้งสิบสองคนของพวกเขาไปที่ภูเขาในตอนเช้าเพื่อเชิญพวกเขา บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด การตอบโต้อย่างกระทันหันแม้ว่าคิงมูจะเคยอ่านบทกวีและหนังสือแต่เขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นมากนักบรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสองคนได้ยินกันมากฉันไม่รู้ว่ามีอมตะสิบสองคนจริงๆหรือไม่ โอ้ปรากฏว่าเป็นเช่นนั้นวันนี้ฉันจะไม่หยาบคายกับจมังสือเลย ชินซวนส่งสัญญาณให้เขานั่งลงในเวลานี้หลังจากการปรับอากาศเป็นเวลานานคินเอ็กโอนก็ฟื้นตัวเกือบแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากกินจินแดนที่นาราส่งมาให้เขารู้สึกมากขึ้นในอดีตคราวนี้เขาในที่สุดคุณสามารถให้ชีพจรคิงมูและดูว่าคุณจะช่วยเขาได้อย่างไรเข้ามาใกล้ในเวลาอันสั้น ตอนนี้ซี่เนียวเป็นนางฟ้าสีทองแต่ในความคิดของฉันอนาคตของซี่เนียวเป็นมากกว่านั้นหากคุณเชื่อใจฉันได้โปรดให้ฉันขึ้นไปในอากาศและหาทางให้คุณลุกขึ้นเร็วๆนี้ได้ไหม คิงมูและลมหายใจของเขาคล้ายกันแม้ว่าคินเอ็กโอนจะออกมาแล้วแต่คิงมูยังคงรู้สึกได้ว่าพลังงานที่แท้จริงของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสันนิษฐานว่าเขาฟื้นตัวได้ดีมากและฐานการบ่มเพาะของเขานั้นอยู่เหนือตัวเขามาก นักบุญสามารถช่วยตัวเองหาวิธีฝึกฝนได้แต่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่จะพายจากฟากฟ้า ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณเซียนหยูคินเอ็กโอนปล่อยพลังงานที่แท้จริงของเขาเข้าสู่ร่างกายของคิงมูในปริมาณมากเมื่อเขาไปถึงตันเถียนเขาก็ถูกพลังมหาศาลพุ่งออกมาฉินเสวียนถูกขับไล่แม้ว่าเขาจะถอนตัวออกจากแก๊สจริงทันทีแต่เขาก็ยังคงพ่นเลือดออกมา เซียนหยูคุณเป็นอะไรไปคิงมูปลุกคินเอ็กโอนด้วยความตื่นตระหนกและทันใดนั้นคินเอ็กโอนก็โผล่ขึ้นมาและทันใดนั้นก็ตระหนักว่าพลังมหาศาลที่เดินไปมาในแดนเทียนคือพลังของความจริงโบราณที่ถูกผนึกไว้ที่นี่หลังจากการกลับชาติมาเกิด ตอนนี้คินเอ็กโอนประมาทเกินไปและเขาควรจะคาดหวังไว้ คินเอ็กโอนเพียงต้องการช่วยคินมูด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเท่านั้นเพราะพลังนั้นเป็นของคินมูตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีอะไรฉันคิดว่าฉันสบายดีแต่ไม่คิดว่าคุณจะอยู่ใกล้ฉันแต่คุณถูกคุณกัดแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางฉันฉันพักผ่อนและพักผ่อน ตอนนี้คินมูเพียงรู้สึกเสียใจแต่คงไม่ใช่เพราะคำพูดของเขาเองคินเอ็กโอนจะไม่อาเจียนเป็นเลือดและกัดกลับ ถ้าอย่างนั้นนอนลงเร็วๆแล้วฉันจะให้เซี่ยเรียกคุณว่านางฟ้าปราดฉันกลับมาทันทีที่นาราเห็นฉินมู่ยาสมุนไพรก็ล้มลงกับพื้นและเขาก็คุกเข่าลงในที่สุดคุณก็กลับมาแล้วฉันรู้ว่าในเวลาเช่นนี้คุณจะช่วยผู้คนจากไฟและน้ำได้อย่างแน่นอน ในสายตาของคิงมูนาราเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวแต่น้ำตาของเขาในจมูกของเขาทำให้เขารู้สึกแปลกแต่เขารีบช่วยผู้คนขึ้นมาทำไมฉันจึงต้องทำของขวัญชิ้นนี้เมื่อคุณพบกันครั้งแรก คุณควรจะยอมรับมันผิดเหรออัญญประกาศคู่นาราได้ยินสายตากังวลเหล่านี้ทันทีเหมือนกับฉินซวนฉินซวนส่ายหัวนาราเข้าใจความหมายทุกสิ่งคือสวรรค์และสุดท้ายเขาก็หุนหันพลันแล่นเกินไป โอ้ใช่ฉันสารภาพไปเพียงเพราะว่าคุณคล้ายกับคนนั้นมากเกินไปฉันจึงยอมรับขอโทษ คิงมูหยิบสมุนไพรขึ้นมาบนพื้นคุณเป็นอมตะทางการแพทย์เหรอ รีบช่วยเซี่ยเนียวให้ดูตอนนี้เขากระอักเลือดอย่างขมขื่นเพื่อหาทางฝึกฝนให้ฉันและเขาก็อาเจียนเป็นเลือดโปรดดูว่ามีอันตรายใดๆเมื่อได้ยินเช่นนี้นาราก็รีบไปและหยิบโสมพันปีออกมาให้ฉินซวนก่อนแล้วบรรจุไว้ในปากของเขาคิงมูขมวดคิ้วตรงไปด้านข้างแม้ว่าโสมนี้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ควรล้างแต่คราวนี้สถานการณ์เร่งด่วนและไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ หลังจากการรักษาของนาราฉินมู่ก็ก้าวไปข้างหน้านางฟ้าทางการแพทย์เพื่อนนางฟ้าเจ็บหนักหรือเปล่า แม้ว่านาราเคยโชคดีที่ได้ทำงานภายใต้มือของคิงมูมาก่อนแต่คิงมูก็มีโลกอยู่ในใจและเป็นบุตรแห่งสวรรค์โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ได้พูดคุยกับคิงมูมากนักในใจของเขามันเป็นศาลเจ้าที่มีชีวิต ตอนนี้คิงมูลากเขาแบบนี้จ้องมองที่เขาพลังงานทั้งหมดของเขาอยู่ที่ตัวเขาเองและนาราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกกังวลเล็กน้อย นักบุญสบายดีแต่ฉันไม่ใช่อมตะทางการแพทย์เรียกฉันว่านาราก็ได้ ชินมู่คิดว่าเขาควรจะแก่กว่าตัวเอง ซึ่งหมายความว่าเขาได้เข้าสู่สังคมหลังจากที่เขาออกจากวังมังกร เขาจะไม่เข้าใจจำนวนความมีน้ำใจได้อย่างไร เขารีบพูดว่า เอ๊ะคุณอายุมากกว่าฉันแล้วฉันจะเรียกคุณว่าพี่นาราใช่ไหม อย่ากล้าที่จะกล้าขอให้คุณทวงชีวิตคืน คิงมูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆเมื่อเห็นปฏิกิริยาที่รุนแรงเช่นนี้ เขาต้องการที่จะมาแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่พูดในปากของเขา แม้ว่าจะเป็นแบบนั้นมันก็จะทำให้พวกเขาลวงตา คิงมูต้องการดูว่ามีกี่คนที่ยอมรับว่าเขาผิดไปตลอดทาง ชินมู่เขาเรียกฉันว่านักปราชญ์คุณและฉันเป็นเพื่อนกันดังนั้นเราจึงเรียกกันแอละกันว่าเซียนโหยเขาไม่ใช่เพื่อนของคุณคุณแค่เรียกเขาด้วยชื่อเช่นเดียวกับฉัน คินเอ็กโอนรู้สึกว่าเขาและคินมูเรียกกันว่าเป็นเพื่อนอมตะกันนาราก็รักษาหน้าที่ของตนอยู่เสมอ ถ้าฉินมู่โทรหาเขาจริงๆนาราอาจจะไม่สามารถเข้าไปในโจซานเพื่อใคร่ครวญได้ในวันพรุ่งนี้ เอาละนารางั้นรบกวนคุณดูแลฉินซวนหน่อย เซียนหยูอยู่ห่างๆและฟังฉัน คำพูดของคินเอ็กโอนทำให้คินมูยืนขึ้นทันที คุณพูด การฝึกของคุณอยู่ในตันเถียนหากมีวันที่คุณต้องการความแข็งแกร่ง ลองตันเถียน คินมูฟังสีคำพูดของแดนแทนเชียนจริงๆแต่คินเอ็กโอนถูกกัดด้วยตัวเองแล้วเพื่อตัวเขาเอง พูดโดยธรรมชาติแล้วทุกอย่างดีอยู่แล้วและดีกว่าไม่ได้สำรวจอะไรเลย บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า มอบสิ่งดีสิ่งดี ให้แก่กัน ขอบคุณเซียนหยูฉันจะจดจำตลอดไป หลังจากที่คิงมูออกไปเขาก็รู้สึกสดชื่นสุดท้ายก็ยังเป็นนักบุญแม้ว่าเขาจะผ่านไปได้ครึ่งทางแต่มันก็มีประโยชน์แม้ว่าแดนเทียนจะโกรธเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าร่างกายที่สดชื่น ตั้งแต่นั้นมานาราก็มองดูฉินมู่ด้วยความเคารพและความเคารพมาโดยตลอด แม้ว่าคินมูจะเกิดมาในฐานะเจ้าชายแห่งทะเลจีนตะวันออก และต่อมาได้รับการสวมมงกุฎเป็นเจ้าชาย แต่เขาไม่เคยถูกเรียกเช่นนี้เพราะตัวตนของเขา ดังนั้นเขาจึงเคารพความเคารพอย่างเต็มเปี่ยมของนาราต่อความไร้ความสามารถของเขา เขาพบฉินซวนเป็นการส่วนตัว คุณทำให้นาราไม่สุภาพกับฉันขนาดนี้ได้ไหม ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ในอดีตคินมูให้ความเคารพและถ่อมตัวมาโดยตลอด แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉินเสวียนพูดขณะกำลังรินดอกไม้ โอ้ มีคนใจดีกับคุณหรือเปล่า เขาเบื่อนิดหน่อยจนคุ้นเคยหรือเปล่า เขาจะไม่เป็นเช่นนั้น ฉันหวังเช่นนั้นคินมุกซี่คิดเช่นนั้น คืนนี้จูมังมาหาฉันและคุณคอวรมาด้วยกันเนื่องจากคุณตัดสินใจที่จะอยู่กับตัวเอง อย่างน้อยคุณก็ต้องมีความสามารถในการปกป้องตัวเอง หากคุณทำงานได้ดีบางทีจูมังอาจถูกส่งไปอย่างลับๆ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ส่งวอลลุ่มลับ แต่คินมูก็อยากรู้อยากเห็นมากอยู่แล้วเขาพยักหน้าและตอบว่าใช่เขาเห็นแสงสีม่วงพุ่งเข้ามาในโรงพยาบาลตอนกลางคืน มา คินเอ็กโอนมีความสุขมากที่ได้ออกไปทักทายเขา แต่เมื่อเขาเห็นจูมังเขาก็พูดไม่ออกฉันเห็นเขาในชุดไม้สีเขียวใบหน้ามนุษย์และสองเท้าบนซันยอง เมื่อเปรียบเทียบกับนาราแล้วจูหอม่างก็สงบลงเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นฉินมู่ แต่ก็ตกตะลึงเล็กน้อยเท่านั้น ชื่นชมดาหมิงมายาวนานมันช่างพิเศษจริงๆตั้งแต่แรกเห็น แม้ว่าประโยคนี้จะเรียบง่ายแต่กว้างขวาง แต่คินมูรู้สึกว่าจำมังดูเหมือนจะถือว่าตัวเองเป็นเช่นนั้น แต่ตอนนี้เขาคุ้นเคยกับมันมาเป็นเวลานานแล้ว และรู้สึกถึงความรุ่งโรจน์สูงสุดของตัวเอง เจ้าชายคินมูในทะเลจีนตะวันออกตอนล่างได้เห็นแม่มดบรรพบุรุษจมัง ในเวลานี้คินเอ็กโอนก้าวไปข้างหน้าจูมังก็เก็บภาพวาดร่างกายของนกที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ออกไป และเห็นชายหนุ่มรูปงามปรากฏตัวออกมาอย่างเงียบๆตั้งแต่คินมูออกมาจากทะเลจีนตะวันออกเขาไม่ได้เห็นความงามเลยสักนิด แต่เขาได้เห็นสุภาพบุรุษมากมาย นอกภูเขาจริงๆมีคนนอกชานชานที่ถือว่าธรรมดาในตัวเอง แล้วอาเรล่ะ จูมังขมวดคิ้วเล็กน้อยและเขาพูดด้วยความวิตกกังวลอย่างมาก เมทริกของมาเทรียยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมานับสิบล้านปีแล้ว สันนิษฐานว่าชายชราของตงหวงได้คิดออกแล้ว อย่าลังเลที่จะเปลี่ยนแปลงฉันคิดว่าสิ่งนี้สงครามจะต้องมีการถ่ายโอนอื่นๆ อันที่จริงคินเอ็กโอนคาดหวังไว้แล้วเขาเคยไปเยี่ยมกลุ่มปีศาจอย่างเงียบๆมาก่อนมันแตกต่างจากเมื่อก่อนจริงๆในตอนแรกคินมูมีความเมตตาแอและทิ้งสายเลือดไว้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นหายนะ คุณทำอะไรกับบรรพบุรุษคนอื่นๆได้บ้างแล้วการอัญเชิญสัตว์ร้ายล่ะ แม้ว่าคินเอ็กโอนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจมังแต่ความสัมพันธ์ระหว่างบรรพบุรุษและแม่มดคนอื่นๆก็ดีเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นมนุษย์ต่างดาว เช่นสงครามเขาทำได้เพียงช่วยเท่านั้นแต่ไม่ใช่ไม้เท้ามันช่างใจร้อนจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงแต่อันนี้ดูเหมือนจะเหมาะสมกว่าเป็นจุดเปลี่ยน คินเอ็กโอนรู้ว่าจูมังจะต้องฝากความหวังไว้กับคินมูอย่างแน่นอนหากคินมูสามารถตื่นขึ้นมาได้ตรงเวลาสงครามครั้งนี้ก็ไม่ต้องกังวลแต่กลุ่มปีศาจก็ตั้งเป้าไว้เช่นกันและพื้นที่การกลับชาติมาเกิดของคินมูก็จะเป็นเรื่องยากในทันทีหากคุณฝากความหวังทั้งหมดไว้กับคินมูยังมีอันตรายอยู่บ้าง ไว้ค่อยคุยกันทีหลังแต่คุณบอกว่าคุณนำม้วนหนังสือมาและบอกว่ามันสามารถช่วยฝึกฝนคินมูได้แต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หากไม่ใช่เพราะสงครามครั้งนี้เขาคงไม่สามารถขโมยสมบัติของชาวหอวู่มาสืบทอดเช่นนี้ได้ เขารู้ว่าประชากรของชาว ดับเบิลยู เหี่ยวเฉามาหลายปีแล้วและสงครามมักต้องการความช่วยเหลือจากต่างประเทศ แต่ตอนนี้ไม่มีผู้คนในโลกนี้พวกเขากังวลแค่เรื่องของตัวเอง เย็นชามากตอนนี้คินมูคินเอ็กโอนอยู่ที่นี่แล้วเขาจะตระหนี่ได้อย่างไร โดยธรรมชาติแล้วมันถูกนำมาแล้วฉันหวังว่าคุณจะสามารถให้คำแนะนำที่ดีได้ และคุณจะสามารถดึงดูดเทียนเล่ยอได้ในเวลาอันสั้น และคุณต้องระมัดระวังเพื่อป้องกันมัน ชินเสวียนเห็นว่าดวงตาของม้วนหนังสือกำลังหลุดออกมา เขาคิดว่าประโยคนั้นเป็นเพียงประโยคสุ่ม เขาไม่ได้คาดหวังที่จะรับสิ่งที่สำคัญที่สุด ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเดิมพันด้วย จูมังคุณใจกว้างเกินไปหรือเปล่า จูมังกลายเป็นนกในเวลานี้ เมื่อสงครามมาเลกำลังจะมาถึง เจ้าชายก็เต็มใจที่จะละทิ้งความเห็นทางเชื้อชาติและให้ความช่วยเหลือเต็มที่ แล้วเราจะซ่อนมันไว้ไม่ได้ คิงมูยังรู้สึกถึงน้ำหนักของม้วนหนังสือในเวลานี้ เมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขาแล้ว เขาเป็นเพียงเจ้าชายที่ไม่ชัดเจนแห่งทะเลจีนตะวันออก แต่สู้หอวู่เห็นคุณค่าของตัวเองมาก เขาจะทำงานหนักได้อย่างไร เซียนหยูขอแสดงความยินดีด้วย หลังจากที่จูมังจากไปคินเอ็กโอนก็ลองคินมู เหตุใดเซียนโหยจึงพูดเช่นนี้ มีทางลัดในคัมภีร์นี้จริงหรือ ชินซวนกล่าวอย่างเคร่งขรึมในเวลานี้ ไม่มีทางลัดในการฝึกฝนแต่ความจริงโบราณถูกซ่อนอยู่ในคัมภีร์นี้ หลังจากเข้ามาธรรมชาติก็แตกต่างจากภายนอกคืนนี้คุณพร้อมแล้วและฉันจะช่วยเหลือคุณในวันพรุ่งนี้ คิงมูรู้สึกถึงความคาดหวังของม้วนหนังสือ และตั้งตารอที่จะได้มันดูเหมือนว่าเขาจะโชคดีจริงๆดังนั้นเรื่องขององค์การปรับปรุงการฝึกฝนจึงง่ายมาก องค์ชายเกิดอะไรขึ้นที่มีความสุขมากเซียและรัตเลสคุ้นเคยกับการอยู่ที่นี่และไม่อยากกลับไป ตอนนี้พวกเขาสบายกว่าในทะเลจีนตะวันออกแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ใครๆก็บอกว่าออกไปข้างนอกดีกว่า ฉันจะไปวิ่งแล้วพรุ่งนี้พวกคุณจะฉลาดและฉันจะล่าถอย อ๋อเจ้าชายเจ้าชายคุณกำลังจะต่อสู้กับเผ่าปีศาจและเผ่าแม่มด ทำไมครั้งนี้คุณถึงจะล่าถอย คุณล้อเล่นกับฉันเหรอ คิงมูกระตุกริมฝีปากเล็กน้อย คุณคิดว่าฉันล้อเล่นหรือเปล่า